เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณเอกภาวินสุนทราภิชาติ ผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนสายงานวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX สวัสดีครับ คุณเอกภาวินครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณเอกภาวินดูตลาดหุ้นรอบบ้านเรานี้ไม่จืดเลยนะฮะเช้านี้ ความกังวลต่อประเด็นทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาว่าตกลงมันเป็น hard landing ซึ่งจะนำไปสู่ recession หรือไม่
อืม
ตรงนี้มันซีเรียสมากน้อยขนาดไหน
อืม
และตลาดหุ้นไทยจะซึมซับตอบรับอย่างไรในช่วงเช้าวันนี้
อืม ก็ ความจริงถามว่าจะเป็นถึง hard landing ไหมเนี่ยก็อาจ จะไม่นะครับแต่ว่า คือเนื่องจากดัชนีทางบ้านเขาว่าปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับก็เลยมันก็เลยเหมือนแบบ
อืม
มีแบบจุดที่แบบจะเป็นเหตุผลในการขายนะครับว่าง่ายๆคือดัชนีมันถึงภาพที่แบบมันต้องลงมาพักบ้างนะครับก็เลยเป็นช่วงที่แบบ ทั้งตัวเลขภาคการผลิตโดย ISM ก่อนหน้านะครับหรือว่าจะเป็น อย่างตัวเลขทางด้านการจ้างงานนอกภาคเกษตรอย่างเงี้ยนะครับที่การจ้างงานมันลดลงมันก็เลยเป็น ทำให้เป็นปัจจัยกระตุ้นแรงขายทำกำไรนะครับให้ปรับตัวลงมาส่วน ด้านของตลาด <coughs> ภูมิภาคเนี่ยเราก็จะเห็นว่า มันเป็นสีแดงหมดเหมือนกันแต่ว่า อัตราเร่งในการลงเนี่ยมันก็จะ แตกต่างกันไปนะครับอย่าง
อืม
ตัวที่แบบปรับตัวขึ้นมาเยอะนะครับอย่างต่อเนื่องก็จะแบบปรับตัวลงเยอะหน่อยอย่างเงี้ยอย่างเลยเพราะที่แบบอิงกับ tech ด้วยอย่างตลาดหุ้นเกาหลีใต้นะครับหรือว่า ตลาดหุ้นไต้หวันอย่างเงี้ยก็ลงไป 5-6%นะครับหรือว่า นิเคอิที่แบบก่อนหน้านี้ปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องจากการผ่อนคลายนโยบายทางการเงิน <coughs> มาอย่างยาวนานนะครับก็เป็นภาพของการปรับตัวลงมาจากที่สูงนะครับมันก็เลยปรับตัวแรงแต่ว่าถ้าไปดูอย่าง ตลาดหุ้นจีนฮ่องกงอย่างเงี้ยนะครับก็ลงสักประมาณ ไม่ถึง 1%นะครับของเราก็ถ้าดูแรนดอมเช้าเนี้ยก็
อืม
ลบสักประมาณ10จุดนะครับก็ ไม่ถึง 1%เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถามว่ามันจะดูซีเรียสไหมถ้า จากตลาดที่ขึ้นมาเยอะอะอาจจะลงแรงแต่ว่าถ้าตลาดที่อย่างบ้านเราเนี่ย
อืม
underperform มาก่อนหน้าเนี่ยก็อาจจะเป็นภาพของอัตราเร่งในการลงเนี่ยไม่เยอะแต่ว่า ภาพการกลับตัวเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่เกิดนะครับตัวนี้เซ็ตเนี่ยจะดูที่แถว 1290นะครับที่เป็นโซนแถวแถว
ครับ
low เดิมนะครับถ้าเริ่มต่ำกว่าอาจจะเป็นภาพของการทำ low ใหม่ได้ต่อนะครับก็จะมีรับถัดไป1280 1270นะครับแต่ถ้ายังยืนได้เนี่ยภาพก็น่าจะเป็นการ sideway ต่อนะครับก็คือ1290ยืนได้กับย้อนขึ้นมาใหม่แถวประมาณสัก13 201 330อย่างเงี้ยก็ยังติดมันก็เป็นภาพที่แบบแบนๆนะครับคือ เหมือนไม่ค่อยลงเพราะลงมาเยอะแล้วแต่จะกลับตัวขึ้นก็ยังขาดแรงส่งต่อประมาณเนี้ยครับผมครับ
ครับคุณเอกภวินก็กำลังจะบอกว่าของบ้านเราก่อนหน้านี้คือเงินฝรั่งมันไม่ได้ไหลเข้าเหมือนกับตลาดหุ้นอื่นๆดัชนีของเราก็ถือว่า underperform เมื่อเทียบกับคนอื่นฉะนั้นวันนี้แรงกระแทกเนี่ยที่มันมาจากกรณีของสหรัฐถึงบ้านเราอาจจะน้อยกว่าตลาดหุ้นอื่นๆ ถูกไหมฮะ
<coughs> ครับใช่ครับผมครับ
โอเค ก็คือไอ้พวกที่ลงมาแรงๆก็คือพวกที่ขึ้นมาแรงก่อนหน้านี้ โอเค ฉะนั้นในแง่ของ flow ตรงเนี้ยหรือ sentiment ช่วงสั้นมันอาจจะไม่ได้ซีเรียสมากนะสำหรับตลาดหุ้นบ้านเรา ทีนี้มองภาพในเชิงปัจจัยพื้นฐานว่าเอ๊ะการที่ตัวเลขการจ้างงานหรือตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจอื่นๆของสหรัฐออกมาแบบนี้เนี่ย
อืม
ในภาพของปัจจัยพื้นฐานมองตั้งแต่ระยะกลางขึ้นไป
ครับ
มันจะมีผลอย่างไรต่อ ประเด็นในตลาดหุ้นหรือประเด็นทางเศรษฐกิจที่จะมีผลมาถึงตลาดหุ้นบ้านเราบ้างไหมฮะ
อย่างใน <coughs> อย่างในบ้านเราอะนะครับคือ ก็อาจต้องรอดูอย่างปัจจัยการเมืองอะนะครับก็คือ <coughs> วันที่7สิงหาคมนะครับอาทิตย์นี้สัปดาห์นี้นะครับที่จะมีการ
อืม
นัดฟังคำวินิจฉัยคดียุบพรรคก้าวไกลแล้วก็14สิงหาคมนะครับเรื่องของ คดี นายกเศรษฐานะครับก็อาจจะเป็น หนึ่ง ประเด็นนะครับที่ต้องติดตามส่วนถ้าเป็นด้านปัจจัยพื้นฐานของบ้านเราเนี่ย อาจจะไปตาม GDP ในไตรมาส2นะครับที่จะ
อืม
รายงานสัก ประมาณช่วงสัปดาห์หน้านะครับก็ถ้าเกิดสัญญาณเป็นภาพของการที่เติบโตแล้วมันเร่งตัวขึ้นจากในไตรมาสหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับก็น่าจะเป็นความหวังว่าดัชนีบ้านเราเนี่ยโฟอาจจะเริ่มไหลกลับเข้ามาบ้างนะครับเพราะว่าเราเหมือนตรงกันข้ามกับฝั่งสหรัฐที่ มันเป็นภาพของการเติบโตแต่เริ่มชะลอนะครับแต่ของเราเนี่ยชะลออ่อนตัวมาแล้วเริ่มแบบในภาพของการกลับมาเติบโตอย่างเงี้ยนะครับก็มีโอกาสแต่ถ้าสมมุติกลับการตรงกันข้ามQ2 เนี่ยยังไม่โตนะครับหรือโตไม่ชัดเนี่ยก็อาจจะทำให้อัตราเร่งในการลงเนี่ยมันมีอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวแปรเนี่ยผมว่าสำคัญเลยบ้านเราเนี่ยอาจจะเป็นเรื่อง
อืม
GDP ในไตรมาส2นะครับที่ต้องรอติดตามดูครับผมครับ
นะครับแม้ถ้าดูจากน้ำหนักเรื่อง GDP น้ำหนักเรื่องการเมืองเนี่ยสมมุตินะฮะคุณเอกภวินครับมันมี2กรณีคือสมมุติว่า วันที่7กับวันที่14มันออกมาในทางที่เป็นไปตามที่คาดการไว้ก็คือโอเคละวันที่7ก็อาจจะมีการยุบพรรคแล้วก็วันที่
ครับ
14นี่อาจจะนายกรอด ประมาณนั้นนะฮะและ GDP
อืมครับ
อาจจะออกมาอาจจะไม่โดดเด่นมากนักเนี่ยตรงนี้ตลาดภาพตลาดจะตอบรับตรงนี้ยังไง
ผมว่าก็เป็นลักษณะซึมๆต่อนะครับคล้ายกับ
อือฮึ
ช่วงที่ผ่านมานะครับว่า
อือฮึครับ
ตลาดเหมือนยังหา bottom ไม่เจอนะครับก็เป็นภาพประมาณแบบ sideway down พยายามฟื้นตัวแต่ว่าก็กรอบบนจำกัดอยู่แล้วก็อาจจะมีแบบภาพของการทำ low
อือฮึ
ใหม่มาบ้างอย่างเงี้ยนะครับก็ยังมีโอกาสอยู่เพราะว่าถ้าดู sentiment ลบจากตลาดหุ้นต่างประเทศเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยกดดันนะครับแต่ถ้าสมมติกลับกันว่า โอเคอาการเมืองออกมาตามคาดนะครับมันก็เท่ากับประเด็นเนี้ยมันมีความชัดเจนละนะครับแล้วก็
อือฮึ อืม
GDP กลับมาเร่งตัวหน่อยอย่างเงี้ยนะครับก็น่าจะเป็น ตัวประเด็นที่ตลาดเนี่ยอาจจะลุ้นภาพของการ bottom out แล้วก็ภาพของการกลับตัวปรับตัวขึ้นได้ครับผมครับ
อืมอืมมันจะถึงขั้นว่าเป็น จุด ที่หมายปลายทางของโฟลว์ที่ก่อนอันนี้ที่ไม่เคยเข้าไปด้วยไหมฮะถ้ามองจากตรงนี้ถ้าเกิดกลางเมืองโอเคผ่านไปด้วยดีเศรษฐกิจอาจจะดูเห็นภาพการฟื้นตัวบ้างตรงนี้ฮะ
ครับ ก็มีโอกาสนะครับเพราะว่าเหมือนกับตอนนี้โฟมันอาจจะไม่มีที่ไปเหมือนกันคือเราดูเนี่ย
อือฮึ
ทั้ง ตัวตลาดหุ้นนะครับDM ก็ปรับตัวลงทองก็ยังลงเลยนะครับหรือว่าแม้แต่คริปโตเองเนี่ยก็เป็นภาพของการปรับตัวลงเช่นเดียวกันนะครับดอลลาร์ก็อ่อนนะครับเงินเนี่ยมันไปพักที่ตลาดบอนด์นะครับเพราะว่า
อือฮึ ครับ
ในวันศุกร์เนี่ยไอตัว bond yield สหรัฐเนี่ยก็ปรับตัวลงค่อนข้างแรงเลย นะครับเท่ากับราคาบอลปรับขึ้นนะครับเงินไหลเข้าก็เท่ากับว่าตอนนี้เหมือนเงินพักอยู่ในสินทรัพย์ที่ปลอดภัยนะครับรอว่าตลาดไหนเนี่ยเริ่มมีภาพน่าสนใจมีด้าน
อือฮึ อือฮึ
upside เกิดขึ้นเนี่ยก็มีโอกาสจะไหลไปทางนั้นซึ่ง บ้านเราเนี่ยก็ถือว่าคือลงมาเยอะแล้วอะนะครับก็รอภาพแบบการเริ่มฟื้นตัวว่าโอเคมีเงินดิจิตอล10,000
อือฮึ
บาทเข้ามา หรือว่าจะมีพวก กองไทย ESG เข้ามาในช่วงปลายปีอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
เงินบาทช่วงนี้เป็นภาพของการแข่งค่าก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่โฟจะไหลกลับเข้ามาในบ้านเราสอดคล้องกับที่เรามองว่าในช่วงสักประมาณ ครึ่งหลังของไตรมาส 3นะครับหรือสักประมาณช่วงไตรมาส 4ผมว่าตลาดเนี่ยน่าจะเปลี่ยนทิศทางอะเป็นภาพของการปรับตัว
อือฮึ
เป็นขาขึ้นได้แล้วก็ไปถึงในปีหน้าเลยเพราะฉะนั้น
อือฮึ อือฮึ
การปรับลงในช่วงนี้โดยเฉพาะถ้ามันเริ่มต่ำกว่า 1290หรือแบบทำโลใหม่อย่างเงี้ยก็อย่าอาจจะอาศัยเป็นวิกฤตเป็นโอกาสมากกว่าในการซื้อสะสมเพื่อรอการเปลี่ยนแนวโน้มซึ่งน่าจะเกิดขึ้นในไม่ช้าแล้วครับก็ลงเป็นโอกาสในการซื้อครับผมครับ
ครับ อืม อ๋อถ้าเป็นในเชิงของการซื้อสะสมก็ต้องดูแหละครับว่าเอ๊ะด้วยสถานการณ์แบบนี้ในเชิงกลยุทธ์ว่าการตั้งรับแบบนี้เนี่ย ในส่วนของรายตัวเนี่ยกลุ่มไหนหุ้นตัวไหนอย่างไรที่จะพอตั้งรับเพื่อรอการกลับมาได้บ้างครับ
ครับ ก็ เราก็อาจจะเป็นสักประมาณ2ธีมนะครับธีมแรกเนี่ยก็คือเป็น
ครับ
Earning Play นะครับที่ภาพผลการดำเนินงานเติบโตโดดเด่นแล้วก็มูลค่าเนี่ยก็น่าสนใจด้วยนะครับก็จะมีอย่าง
อือฮึ
ตัว ADVANC นะครับตัวของCBG
อือฮึ
นะครับตัวของ TU นะครับ ตัว หุ้นบางจากนะครับ
อือฮึ
อันนี้เป็นธีมแรกหรือ ธีมที่2เนี่ยก็ที่บอกไปคือไทย ESG นะครับที่
อือฮึ
น่าจะมีเม็ดเงินเข้ามาในช่วงปลายปีนะครับจากการผ่อนปลนเรื่องของเงื่อนไขนะครับก็จะมี หุ้นน่าสนใจก็เป็นตัวใหญ่นะครับอย่างเช่นตัว ADVANC นี่ก็ใช่นะครับหรือ AOT CPO นะครับตัว Gulf Energy นะครับสักประมาณ 4-5 ตัวใน2ธีมนะครับที่แนะนำลองดูครับ
อืมครับครับ
ทิ้งท้ายสักหน่อยคุณเอกภาวินฮะก็เหลืออีกประมาณสักไตรมาสครึ่งนะสำหรับช่วงที่เหลือของปีนี้เนี่ย คุณเอกภาวินมองว่าดัชนีณสิ้นปี มันจะสูงกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ไหมหรือมันจะทรงตัวไปตลอดจนปิดปีนี้เลย
ผมว่ามีโอกาสนะครับมีโอกาสจะสูงกว่าณอยู่ณตอนเนี้ยนะครับคือ ถ้าดูแบบสักประมาณ ใกล้ๆ1,400ผมว่ามีโอกาสนะครับเพราะว่า
ใกล้ๆ 1,400
ใช่ครับประมาณแบบสักไตรมาสสี่อะครับช่วงปลายปีผมว่าโฟมีโอกาสไหลมาบ้านเราครับผมครับ
แล้วก็ถึงมานั้นหลายเรื่องราวที่มันยังคลุมเครือหรือเป็น overhang ของตลาดอยู่ก็น่าจะมีความชัดเจนถูกต้องไหมฮะว่ามันจะออกไปหน้าไหน
ครับ
โอเค
ใช่ครับผม
กราบขอบพระคุณนะฮะคุณเอกภาวินครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
คุณเอกภาวินสุนทราภิชาติจากบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX ครับ